ผมบอกได้เลยว่าคุณอยากจะเดินทางท่องไปในอวกาศ แต่ผมแน่ใจว่าคุณรู้ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของสิ่งอัศจรรย์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในระบบสุริยะของเรา อย่างภูเขาไฟที่พ่นน้ำแข็งบนดาวพลูโต ดาวเคราะห์ยักษ์ที่อาจซ่อนอยู่บริเวณรอบนอกของระบบสุริยะ เลยดาวเนปจูนไป หรือหุบเขาขนาดยักษ์เท่าสหรัฐอเมริกาบนดาวอังคาร มาดูกัน ก่อนอื่น เราเดินทางเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ให้มากขึ้น แล้วดูว่ามันใหญ่ขนาดไหน หลักฐานหรอ เก้าสิบเก้าจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ของมวลทั้งหมดในระบบสุริยะคือมวลของดวงอาทิตย์ โดยเฉพาะไฮโดรเจนและฮีเลียมที่สร้างระบบสุริยะขึ้น ที่เหลืออีก ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เป็นมวลของดาวเคราะห์ทั้งแปดดวง เฮ้ย ผมอยู่บนหนึ่งในนั้น โอ้แม้คุณอาจไม่ได้สังเกต แต่เราอาศัยอยู่ภายในดวงอาทิตย์ เดี๋ยวก่อน ผมไม่ได้หมายความว่าเราอาศัยอยู่ในลูกบอลไฟสีแดงที่อยู่ห่างออกไปประมาณ เก้าสิบสาม ล้านไมล์ ความจริงก็คือบรรยากาศของดวงอาทิตย์ทอดยาวเกินกว่าพื้นผิวที่มองเห็นได้ และโลกของเราก็อยู่ในนั้น จริงๆ แล้วลมสุริยะที่พัดมาจากดวงอาทิตย์ทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่น่าทึ่ง เช่นแสงเหนือและแสงใต้ โอ้ และเมื่อพูดถึงระบบสุริยะ คุณต้องรู้ว่ามันมีอายุถึง สี่จุดหก พันล้านปี นักวิทยาศาสตร์ได้ข้อสรุปนี้หลังจากที่พวกเขาศึกษาวัสดุที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่หาได้ แน่นอนว่าผมหมายถึงอุกกาบาตด้วย ระบบสุริยะยังกว้างใหญ่ไพศาลมาก คุณต้องเดินทางออกจากโลก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านไมล์จึงจะหลุดออกไปได้ ว้าว ลองคิดถึงไมล์สะสมที่คุณจะได้รับสิ ดาวยูเรนัสหมุนไปด้านข้าง นักดาราศาสตร์ไม่รู้ว่ามันเลือกตำแหน่งที่ผิดปกติแบบนี้ได้ยังไง มันอาจจะเกิดขึ้นจากการชนอย่างรุนแรงในอดีต แต่ตอนนี้มันเป็นเพียงทฤษฎีเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ดาวยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวที่หมุนไปด้านข้าง เส้นศูนย์สูตรและวงโคจรของมันเกือบจะเป็นมุมฉาก มหาสมุทรบนดาวพฤหัสมีขนาดใหญ่กว่ามหาสมุทรบนดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในระบบสุริยะ แต่เดี๋ยวก่อน มันไม่ใช่มหาสมุทรที่คุณคิด มันไม่ได้ทำมาจากน้ำ แต่ประกอบด้วยไฮโดรเจนที่เป็นโลหะ และมีความลึกถึง สองหมื่นห้าพัน ไมล์ นี่เกือบจะเท่ากับเส้นรอบวงของโลกเลย ภูเขาไฟบนโลกแตกต่างจากบนดาวพลูโต เช่นไฟและน้ำแข็ง และผมหมายความว่าแบบนั้นจริงๆ เรามีภูเขาไฟลาวาที่ร้อนจัดอยู่บนโลกของเรา แต่ภูเขาไฟบนดาวพลูโตนั้นพ่นน้ำแข็ง เมื่อกลายเป็นน้ำแข็ง น้ำจะขยายตัว และความกดดันมหาศาลนี้จะเพิ่มขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่ง ปุ้ม น้ำแข็งก็จะปะทุออกมา ในกระบวนการนี้ ภูเขาไฟน้ำแข็งลูกใหม่จะเกิดขึ้น คุณอาจจะจำได้ ดาวพลูโตเคยเป็นดาวเคราะห์ แต่มันถูกถอดออกไปในปี สองพันหก โดยเจ้าหน้าที่ทางดาราศาสตร์บางคน ดาวพลูโตถูกจัดประเภทใหม่เป็นดาวเคราะห์แคระ แต่ความจริงที่น่าประหลาดใจเกี่ยวกับดาวพลูโตคือ เส้นผ่านศูนย์กลางของมันเล็กกว่าของสหรัฐอเมริกา คุณลองดูได้เลย ระยะทางที่ยาวที่สุดของประเทศ จากเมนถึงนอร์ทแคโรไลนา คือประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ไมล์ ส่วนดาวพลูโตมีเส้นผ่านศูนย์กลางเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมล์ แม้คุณจะเป็นวัตถุขนาดเล็ก แต่คุณก็มีดวงจันทร์เป็นของตัวเองได้ ในปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยเก้าสิบสาม ยานกาลิเลโอเดินผ่านดาวเคราะห์น้อยขนาดเล็กที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกิน ยี่สิบ ไมล์ นักดาราศาสตร์ประหลาดใจมาก เมื่อพบว่าวัตถุเล็กๆก็มีดวงจันทร์กว้างหนึ่งไมล์ ตั้งแต่นั้นมา นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบดวงจันทร์หลายดวงที่โคจรรอบดาวเคราะห์น้อยในระบบสุริยะ ดวงจันทร์ไอโอของดาวพฤหัสอยู่ในความวุ่นวายตลอดเวลา เพราะมันมีภูเขาไฟควันหลายร้อยลูก หากคุณตัดสินใจจะไปที่นี่ คุณจะเห็นควันจากภูเขาไฟเหล่านี้ลอยอยู่บนชั้นบรรยากาศของ ไอ โอ ไม่ว่าเวลาไหนบนโลกของเรา คุณสามารถเจอก้อนหินที่มาจากดาวอังคารได้ หลังจากที่นักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์ปริมาณทางเคมีของอุกกาบาตบางชนิด ที่พบในทะเลทรายซาฮารา แอนตาร์กติกา และที่อื่นๆทั่วโลก พวกเขาได้ข้อสรุปที่น่าตกใจว่า อุกกาบาตจำนวนมากมีต้นกำเนิดจากดาวอังคาร หนังไซไฟเกี่ยวกับอวกาศหลายเรื่อง ตัวละครหลักเข้าไปในแถบดาวเคราะห์น้อย และต้องพยายามอย่างหนักเพื่อหนีจากก้อนหินจำนวนมาก ที่อาจสร้างความเสียหายให้ยานอวกาศของพวกเขา แต่นั่นไม่จริงเลย แถบดาวเคราะห์น้อยเพียงกลุ่มเดียวที่นักดาราศาสตร์รู้จักนั้นอยู่ระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัส มีดาวเคราะห์น้อยหลายพันดวงในแถบนี้ แต่มันอยู่ห่างกันมาก จนโอกาสที่จะชนนั้นแทบจะไม่มีเลย เลยวงโคจรของดาวเนปจูนไป มีแถบไคเปอร์ลึกลับที่เต็มไปด้วยวัตถุน้ำแข็งขนาดใหญ่ สิ่งที่น่าสงสัยที่สุดเกี่ยวกับการก่อตัวของมันคือนักวิทยาศาสตร์อธิบายรูปแบบการเคลื่อนที่ของมันไม่ได้ คำอธิบายเดียวของพวกเขาคือ เนปจูนอาจซ่อนดาวเคราะห์ขนาดมหึมาไว้ ดาวเคราะห์สมมุติดวงนี้มีชื่อว่า Planet Nine แล้วเราต้องรอการยืนยันถึงการมีอยู่ของมัน หรืออาจจะไม่ก็ได้ ต่างจากที่คนส่วนใหญ่เชื่อ มีน้ำทั่วระบบสุริยะ น่าจะมีคนเช็ดมันบ้างนะ ตามทฤษฎี มันเป็นส่วนประกอบที่พบได้ทั่วไปของดาวหางและดาวเคราะห์น้อย คุณพบน้ำได้ในหลุมอุกกาบาตที่มีเงาของดวงจันทร์และดาวพุธ ดาวอังคารก็มีน้ำแข็งอยู่ที่ขั้วด้วย เช่นเดียวกับดาวที่มีขนาดเล็กกว่าของระบบสุริยะ เช่นดาวเคราะห์แครสเซเรส หรือดวงจันทร์เอนเซลาดัสของดาวเสาร์ นักดาราศาสตร์ยังสงสัยว่าดวงจันทร์ยูโรปาของดาวพฤหัสอาจจะมีชีวิตอยู่ โดยอาจจะมีน้ำที่เป็นของเหลวอยู่ใต้พื้นผิวแข็งๆของมัน ยูโรปามีขนาดเล็กกว่าโลก แต่อาจมีมหาสมุทรขนาดใหญ่และลึกที่สามารถบรรจุน้ำได้มากกว่าสองเท่าของมหาสมุทรทั้งหมดบนโลกรวมกัน คุณอาจรู้ว่าดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่เล็กที่สุดในระบบสุริยะ และยังมีความหนาแน่นมากอีกด้วย ซึ่งหนาแน่นเป็นอันดับสองรองจากโลก แต่ดาวเคราะห์ดวงนี้กลับเล็กลงและหนาแน่นยิ่งขึ้น หลังจากที่ยาน Messenger ปฏิบัติภารกิจครั้งแรกที่ดาวพุธ และทำแผนที่ดาวเคราะห์ทั้งดวง นักดาราศาสตร์พบว่าดาวพุธมีแนวโน้มที่จะเป็นดาวเคราะห์ที่มีการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกอย่างมาก บนพื้นผิวมีภูมิประเทศคล้ายหน้าผา หรือที่เรียกว่ารอยเลื่อน พวกมันมีขนาดค่อนข้างเล็กและทำให้นักวิทยาศาสตร์คิดว่าพวกมันเพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน หรือกล่าวอีกนัยหนึ่ง ดาวเคราะห์ยังอาจหดตัวอยู่ ลองดูแหวนที่งดงามเหล่านี้สิ คุณสามารถบอกได้เลยว่าดาวเคราะห์ดวงนี้คือดาวเสาร์ เรารู้จักวงแหวนของมันมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันหกร้อย เมื่อมีการประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์ตัวแรก แต่ไม่ได้มีแค่ดาวเสาร์เท่านั้น ปัจจุบันนี้เรารู้ว่าดาวเคราะห์ทุกดวงในระบบสุริยะชั้นนอก ทั้งดาวเนปจูน ดาวยูเรนัส ดาวเสาร์ และดาวพฤหัสต่างก็มีระบบวงแหวน และเมื่อเราพูดถึงดาวเคราะห์ในระบบสุริยะชั้นนอก เรามาดูดาวเนปจูนกันดีกว่า ดาวยักษ์น้ำแข็งนี้อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ สามสิบ เท่าเทียบกับโลก ซึ่งหมายความว่ามันได้รับแสงและความร้อนน้อยลง แต่มันก็แผ่ความร้อนออกมามากกว่าที่มันได้รับ หากเราเปรียบเทียบดาวเนปจูนกับดาวยูเรนัสที่อยู่ใกล้เคียง เราจะเห็นว่าแม้ดาวยูเรนัสจะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่า แต่ก็ปล่อยความร้อนออกมาเกือบเท่าดาวเนปจูน นักดาราศาสตร์ยังไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น หนึ่งในดวงจันทร์ที่ผิดปกติที่สุดในระบบสุริยะชั้นนอกคือดวงจันทร์มิรันดาของดาวยูเรนัส มันมีหลุมอุกกาบาต สันเขาแหลมคม และลักษณะที่แปลกประหลาดอื่นๆบนพื้นผิว สิ่งเหล่านี้มักจะเป็นผลมาจากการปะทุของภูเขาไฟ แต่มิรันดามีขนาดเล็กเกินไปที่จะสร้างความร้อนจำนวนมหาศาลด้วยตัวมันเอง นักดาราศาสตร์คิดว่าแรงดึงดูดจากดาวยูเรนัสอาจทำให้มันร้อนขึ้น และทำให้พื้นผิวของมิรันดาบิดเบี้ยว แต่ตอนนี้มันก็ยังเป็นแค่ทฤษฎี และยังไม่มีข้อมูลในเรื่องที่มิรันดามีน้องชายชื่อลินมานูเอล ระบบสุริยะของเราไม่ใช่ระบบเดียวในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก มันมีเยอะมาก แค่กาแล็กซี่ของเราก็มีระบบสุริยะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนล้านระบบ แต่ถ้ากาแล็กซี่เดียวยังมีเยอะขนาดนี้ แล้วทั้งจักรวาลจะมีเยอะแค่ไหนกันนะ